สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ setup เบื้องต้นแล้วก็ตรวจสอบอุปกรณ์ ONT Huawei นะครับ HG8240T5 ตัวนี้นะครับผม ONT ตัวนี้นะครับมีพอร์ตแลนทั้งหมด 4 พอร์ต นะครับพอร์ตโทรศัพท์ 2 พอร์ต ไม่มี Wi-Fi ในตัวนะครับผม ก็เป็นโมเดลใหม่ของทาง Huawei นะครับผม ตัวนี้ไม่มี Wi-Fi นะครับ เหมาะจะไปเป็น router gateway นะครับ เพื่อเชื่อมต่อกับ Access Wi-Fi ข้างนอกนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอุปกรณ์ มีอะไรมั่งนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะแนะนำรายละเอียดของอุปกรณ์ตรงนี้นะครับผม เริ่มต้นเลยนะครับ ลักษณะอุปกรณ์นะครับก็คล้ายๆเดิม จะตัวเล็กกว่าเดิมหน่อย จะตัวเล็กกว่า 8245H หน่อยหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ เล็กลงนะครับ แต่ว่าโดยพื้นฐานก็คล้ายๆกันนะครับ ข้างบนข้างล่างนะครับ มี serial อุปกรณ์นะครับผม user password login นะครับผมรายละเอียด detail คู่มือการใช้นะครับ สามารถสแกนตรงนี้ได้นะครับ Quick Start นะครับคุณสามารถสแกนคู่มือดูตรงนี้ได้นะครับ อันนี้คือรายละเอียดของเขา ชื่อรุ่นนะครับ Echo Light นะครับ HG 8240T5 นะครับผม ตัวนี้ ไฟสถานะนะครับ ก็คล้ายๆเดิมนะครับ Huawei ก็จะมีไฟสถานะเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้อยู่นะครับ ปุ่มแรกคือปุ่ม power นะครับ ปิดเปิดนะครับ ปิดไม่มีไฟ เปิดมีไฟ นี่คือปุ่ม power ตัวที่2 PON นะครับ PON LED ตัวนี้นะฮะไว้สำหรับดู state การเชื่อมต่อว่ามี ไฟ power นะครับ มาจากตัว OLT หรือเปล่า เชื่อมต่ออยู่กับ ONT อยู่หรือ OLT อยู่หรือเปล่านะครับผม ตัวนี้ดูตรงนี้นะครับ ถ้าติดกระพริบแสดงว่าโอเคมี สีเขียวกระพริบเนี่ยแสดงว่ามีสัญญาณจาก OLT มานะครับ แต่ยังไม่ได้ confirm ONT นะครับผม แต่ถ้าติดนิ่งแสดงว่า confirm เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งาน ตัวต่อไป loss นะครับ loss ก็คือว่ามีสัญญาณไฟ สัญญาณ power นะครับเลเซอร์เนี่ยมาจาก OLT หรือไม่นะครับ อันนี้ก็ตรวจสอบสถานะเบื้องต้นได้ว่าโอเคไฟเบอร์ขาดหรือเปล่า มี power ส่งมาไหมเชื่อมต่อสายถูกต้องไหมนะครับ ตอนนี้ที่มันแดงเนี่ยก็คือมันไม่มีการเชื่อมต่อสายอยู่นะครับ มันก็เลยยังไม่มี power เข้ามานะครับ มันก็เป็นสีแดงอย่างนี้นะครับ พอร์ตต่อไปนะครับ LED 4 พอร์ตตรงนี้คือ LAN 1ถึง4นะครับผมก็คือโชว์สถานะการเชื่อมต่อของพอร์ต LAN ทั้ง 4 พอร์ตนะครับ ติดนิ่งกระพริบนะครับ ติดนิ่งก็คือมีการเชื่อมต่ออยู่ ต่อมา tel 1 tel 2นะครับผม โชว์สถานะของการ config telephone นะครับ ว่ามีการ enable telephone ไหมนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อได้หรือไม่ ถ้าเชื่อมต่อกับตัว telephone server ได้ก็จะติดนิ่งนะครับ แต่ถ้าเชื่อมต่อไม่ได้ก็จะกระพริบกระพริบถ้ามีการ config เปิดไว้แล้ว แต่ถ้าไม่มีการ config ไม่ enable มันก็จะไม่มีไฟติดนะครับผม อ่ะโอเค อันนี้คือ basic พื้นฐานของตัว ไฟสถานะนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมต่อสายดูนะครับ show state ของมัน อันนี้ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ อันนี้ไม่มีไฟขึ้น lost กับ PON เนี่ยมันจะทำงานเป็น ตรงข้ามกันนะครับ ตอนนี้คือ lost เพราะว่าไฟ PON ไม่ได้มีเข้ามา ไม่ได้มีการเชื่อมต่อสาย fiber optic อยู่นะครับ เมื่อเชื่อมสายเข้ามาไฟ lost จะต้องดับ ไฟ PON จะต้องติดแทนนะครับอ่ะเรามาดู เมื่อเชื่อมสายไปแล้วเห็นไหมฮะ เมื่อกี้ไฟ lost ขึ้นนะครับ ไฟ PON ติด ตอนนี้ไฟ lost ดับไปละ ไฟ PON ติดแล้วกระพริบอย่างนี้นะครับ แสดงว่าตอนนี้ มี power มาจาก OLT แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการ confirm อุปกรณ์นะครับ ในระบบมันยังออนไลน์อยู่ยังไม่ confirm เดี๋ยวผมจะ confirm ให้ดูนะครับว่าใช้ confirm ไปแล้วเนี่ยจะเป็นสถานะยังไง ตอนนี้นะครับผม config ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวสังเกตไฟดีๆนะครับ ผมจะ confirm นะครับ ไฟตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นติดนิ่งนะ เห็นไหมครับ หลังจาก confirm อุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ ไฟตรงนี้จะติดนิ่งนะครับผม ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะสร้าง service เข้ามาที่อุปกรณ์ตัวนี้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูนะครับ วิธีการ login เข้าไปนะครับ แล้วก็ สร้าง service ในอุปกรณ์ดูนะครับ ทีนี้เราก็ต้องเริ่มต่อสายเชื่อมต่อเข้าไปยังอุปกรณ์นะครับ ใช้สายแลนนะครับ ต่อเข้าไปเดี๋ยวผมจะต่อเข้าไป เมื่อมีการเชื่อมต่อนะครับ ไฟแลนจะต้องติดเห็นไหมฮะตอนนี้มีแล้ว ไฟติดกระพริบกระพริบแสดงว่ามีการแลกเปลี่ยน packet มีการส่งข้อมูลภายในอยู่นะครับ Default ของ IP อุปกรณ์นะครับเป็น 192.168.100.1 นะครับผม แล้วก็ config อุปกรณ์นะครับ
ใส่ user นะครับ password เข้าไป ใส่ captcha ที่ขึ้นมานะครับ login นะครับ หน้าแรกนะครับ ถ้าเรา login เข้ามาครั้งแรกอุปกรณ์จากโรงงานนะครับ เราจะเห็นหน้านี้ หน้านี้คือ wizard นะครับ tool ที่เราช่วยเรานะครับ ให้เรา config นู่นนี่นั่นได้ง่ายๆนะครับ แต่เราไม่ใช้ตรงนี้นะครับ เราเป็น Advanced หน่อยเราก็กด Exit ไปนะครับ แล้วเข้าที่เมนูหลักนะครับผม หน้าแรกเลยนะครับ Home Network นะครับ Home Page ของเรานะครับ เราจะเห็นหน้าเชื่อมต่อต่างๆ ตรงนี้นะครับผม ถ้า เราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ มันก็จะโชว์ตรงนี้ โชว์การเชื่อมต่อฝั่ง LAN ฝั่ง WAN นะครับ แล้วก็โทรศัพท์นะครับ ปุ่ม Reset นะครับ Reset หรือ Restart อยู่ตรงนี้นะครับ ทำอะไรได้บ้างกดเข้าไปนะครับผม ก็จะมี 2 อันให้เราเห็นนะครับ Restart อุปกรณ์นะครับ แล้วก็ Restore Default นะครับ นี่ปุ่มตรงนี้นะครับ จะไม่เหมือนเฟิร์มแวร์รุ่นทั่วๆไปรุ่นเก่าๆนะ เมื่อก่อนเนี่ยเราต้องเข้าไปเมนู Maintenance เพื่อกด Reset นะครับหรือ Reboot อุปกรณ์ Reset Default อะไรเงี้ย แต่ตอนนี้มันอยู่ปุ่มแรกเลยหน้า Home Page นะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องสับสนนะ ปุ่ม Default อยู่ตรงไหน กดเข้าไป Reset แล้วก็มาเลือก Restore Default ตรงนี้นะครับผม หรือ Restart อุปกรณ์ก็เลือกตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้คือหน้าแรกนะครับ ตัวต่อมานะครับ เมนูที่เราจะใช้งานหลักๆ เลยคือเมนู System Information กับ Advanced Menu นะครับผม System Information ก็คือการดูสถานะต่างๆของอุปกรณ์นะครับผม เมนูแรกคือ Device นะครับ ดูสถานะของอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์รุ่นอะไรนะครับ Serial อะไรนะครับ Software Version นะครับ Hardware Version นะครับ อุปกรณ์ ONT ID อะไรนะครับ เมื่อ OLT add ONT ของเราเข้าไปแล้วนะครับ มันจะโชว์ ID ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ ONT ID ของเราคือ 0 นะครับ CPU usage นะครับ memory usage นะครับ customer information นะครับผม นี่คือรายละเอียดของอุปกรณ์เราดูหน้านี้นะครับ หน้า device นะครับ หน้า WAN ก็คือเมื่อเรา config WAN เข้าไปนะครับ มันก็จะโชว์อยู่ตรงนี้นะครับผม optical นะครับ หน้าต่าง optical คือนะครับ โชว์สถานะของ optical power ที่เราได้รับนะครับ อันนี้คือค่า current กับ reference value นะครับผม current value คือค่าของเรานะครับ TX power เราส่งออก 2.3 dB นะครับ RX optical power เรารับมาลบ 8.68 dB นะครับผม แต่เขามีค่า reference ไว้ให้นะครับ เขาบอกว่านะครับ ค่า reference ในการส่งออกนะครับ จาก 0.5 ถึง 5 dB นี่คือส่งออกอยู่range นี้ใช้งานได้นะครับผม อันนี้ส่ง 2.23 นะครับผม ค่า reference ของ receive นะครับ ไม่ควรต่ำกว่าลบ 28 แล้วก็ไม่ควรสูงกว่าลบ 8 นะครับผม อันนี้คือปริ่มๆเลย เพราะว่าเราต่อที่หน้าการ์ดนะครับ ต่อใกล้มากนะครับ แต่ถ้าเป็นอุปกรณ์จริงๆนะครับ ค่ามันจะไม่เป็นแบบนี้หรอก เพราะว่าเราเชื่อมต่อสถานะการเชื่อมต่อเนี่ยสายค่อนข้างจะยาวจากอุปกรณ์ไปหาบ้านลูกค้าเนาะ แล้วก็มีจุดต่อร่วมต่างๆ มีsplitter มีจุดต่อ มีการ splice สายนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะลดลงนะครับ แต่ไม่ควรเกินลบ 28 นะครับผม อันนี้ค่าโวลต์ status voltage นะครับกำลังไฟฟ้านะครับ ค่ากระแสนะครับ ค่าอุณหภูมิปัจจุบันของอุปกรณ์เราดูตรงนี้นะครับ ต่อมาหน้า voice นะครับผม หน้า voice ก็คือไว้เช็ค voice config status ของ voice ต่างๆนะ ETH port พอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ก็คือ LAN 4 พอร์ตที่มันเชื่อมต่ออยู่นะครับ ตอนนี้มันต่ออยู่พอร์ตเดียวก็คือเครื่องของผมนั่นเองนะครับผม เริ่มต้นที่เราจะ config ทำยังไงนะครับ เรากดไปที่ advanced นะครับ เริ่มต้นนะครับผม กดไปที่เมนู LAN นะครับผม เลือก enable LAN 4 พอร์ตตรงนี้ ก่อนนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ ONT Huawei เนี่ย status ของเขาคือ bridge นะครับ bridge นั่นหมายความว่าเชื่อมต่อ ถ้าไม่มีการ config ใดๆก็ตามนะครับ เชื่อมต่อไปแล้วนะครับ allow service port มาเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะ translate service ออกไปทะลุโดยตรงเพราะมันเป็น L2 นะครับ อุปกรณ์ third party มาเชื่อมต่อ config VLAN รับ service ต่างๆ ได้เลยนะครับ เพราะมันเป็น bridge แต่ถ้าเราจะ process ให้มันทำเป็น router ในตัวนะครับ เป็น gateway นะครับ เราก็ต้องมาติ๊ก LAN port ก่อน แต่ถ้าไม่ติ๊กนะครับ มันก็จะเป็น bridge เราไม่สามารถจะ create WAN และ binding ไปที่ port ได้นะเพราะสถานะมันคือ bridge เพราะฉะนั้นติ๊กเอาไว้ก่อนเลยครับ เริ่มต้นล็อกอินเข้ามานะครับ กดที่เมนู LAN ก่อนนะครับ เลือก L3 binding ตรงนี้นะครับ ทั้ง 4 พอร์ต แล้วก็กด apply ไปนะครับผม ที่หน้า WAN นะครับผม เริ่มต้นนะครับ config ที่หน้า WAN คลิก new นะครับผม เพื่อสร้าง WAN ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ Internet WAN นะครับ เราเลือก PPPoE Internet นะครับผม เลือก Route Mode นะครับ WAN Mode เลือกเป็น Route Mode นะครับผม Service Type เลือกเป็น Internet นะครับ ใส่ VLAN Internet VLAN 10 นะครับ เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วใส่ User Password นะครับ อ่ะผมขอขยายความตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ตรง Service Type นะครับ มันจะมีหลากหลาย Type ให้เราเลือกนะครับ ผมจะอธิบายตรงนี้คร่าวๆให้เข้าใจก่อนนะครับ ถ้าเราเป็นอินเทอร์เน็ตธรรมดาเนี่ยเราเลือกอินเทอร์เน็ตมันก็ออกอินเทอร์เน็ตได้ธรรมดา แต่ถ้าเราต้องการให้มัน interwork กับเซิร์ฟเวอร์ TR069 เพื่อยิงพารามิเตอร์เข้ามาหรือเข้ามาอ่านพารามิเตอร์ได้นะครับ เราเลือก TR069 อินเทอร์เน็ตตรงนี้นะครับผม อันนี้เราเลือกเป็น TR069 อินเทอร์เน็ตก็ได้ หรือเลือกเป็นอินเทอร์เน็ตก็ได้ขึ้นอยู่กับความต้องการของเรานะ เสร็จแล้วนะครับผมเห็นตรงนี้ไหมฮะ binding option 4 port ตรงนี้ ถ้าเราไม่เลือกตัว LAN status LAN ครั้งแรกเนี่ยไอ้4 port เนี้ยมันจะถูก binding ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเข้ามาครั้งแรกให้เลือกที่ LAN port ก่อนเพื่อไปเปิด 4 port นี้ เสร็จแล้วเราก็มา binding นะครับผม ผมจะ binding ไป 3 port นะในเคสนี้นะ ออกอินเทอร์เน็ตได้ 3 port port ที่ 4 ผมจะเอาไว้ต่อ ATA นอกนะ เป็น third party ATA นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ กด apply ไปเช็คตรง NAT นะครับ NAT enable หรือเปล่านะครับ ถ้า enable เรียบร้อยนะครับ กด apply 1 ครั้ง เราจะได้ WAN Service Internet มา 1 อันแล้วนะครับ ตอนนี้ โอเค ทีนี้ WAN ที่ 2 นะครับ WAN Voice นะครับ Enable WAN นะครับ เลือก IPoE เพราะว่าตัว Voice Server มันจะ broadcast IP มาให้อยู่แล้วนะครับ IP ขา WAN เนาะ WAN Mode เราเลือกเป็น Route WAN นะครับผม เพราะว่าเราใช้ ATA ในนะครับ Service Type เลือกเป็น Voice นะครับผม ต่อมานะครับ เลือก Enable VLAN นะครับ ใส่ VLAN 20 เข้าไปนะครับผม เสร็จแล้วเลือก NAT นะครับ Enable NAT กด Apply เราได้ 2 WAN แล้วนะครับ ทีนี้สมมุติ WAN ที่ 3 นะครับ เราอยากได้ ATA นอกนะครับ ATA นอกต่อไปใช้ VLAN อะไรนะครับ ใช้ VLAN 20 เหมือนกัน สมมุตินะ ใช้ VLAN 20 เหมือนกันนะครับ เรากด new นะครับ เลือก IPoE เหมือนเดิมนะครับ เลือกโหมดเป็น Bridge WAN นะครับผม Bridge WAN นะ เพราะว่าเราจะทำเป็น Bridge ทะลุไปที่พอร์ต 4 นะครับผม เลือก Service Type เป็น Other นะครับ ตรงนี้ใส่ VLAN ID นะครับ ถ้ากำหนดมาเป็น VLAN 20 นะครับ เราใส่ 20 แต่ถ้าเป็นกำหนด VLAN อื่น เราเลือก VLAN อื่นตามที่ Service Provider นั้นๆ ต้องการนะครับ เสร็จแล้วนะครับ Binding Option ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับมันจะมี LAN 4 พอร์ตตรงนี้ เราอยากให้ ATA นอกเนี่ยมาต่อที่พอร์ตไหน เราเลือกพอร์ตนั้น ในเคสนี้ผมเลือกพอร์ตที่ 4 นะครับ เรียบร้อย แค่นี้กดโอเคไป โอเคครับ เราได้ service WAN ต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ WAN ที่ 1 นะครับ เป็น TR09 Internet นะครับผม Route Mode VLAN ID 10 นะครับ WAN ที่ 2 นะครับ WAN Voice นะครับผมเป็น Route Mode VLAN ID 20 นะครับ ส่วน WAN ที่ 3 เป็น WAN Other นะครับ เป็น Bridge Mode VLAN ID 20 มันก็จะ translate VLAN 20 ทะลุไปหาพอร์ตที่เรา binding ไว้ก็คือพอร์ตที่ 4 นั่นเอง ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปเช็ค status ของตัวอุปกรณ์ในการเชื่อมต่อนะครับ เราก็มาที่ตัว status เมนู status นะครับ แล้วก็ไปที่ WAN นะครับ ก็จะเห็น WAN เชื่อมต่ออยู่ทั้งหมด 3 WAN นะครับผม ถ้ามีการเชื่อมต่อจริง ๆ นะครับผม มันจะเป็น connected อย่างเงี้ยทั้งหมดเลย จริงๆ อันนี้อินเทอร์เน็ตเนี่ย disconnect โอเคแน่นอน เพราะว่าอุปกรณ์ผมออกอินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับผม voice connecting อันนี้ก็ถูกต้องนะครับ ส่วนที่ 3 เนี่ย bridge เป็น connect เพราะว่าอะไร เพราะว่าทำการเชื่อมต่อเป็นสะพานนะครับ มันไม่ process ใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นมันก็ทะลุไปเลย มันก็คือ bridge มันก็คือ connected มันเชื่อมต่อได้แล้ว มันเป็นท่อเฉยๆนะครับผม อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ต่อมานะครับ ตอนนี้เรา config WAN voice ไว้ แต่ voice ที่อยู่ภายในนะครับ เรายังไม่ได้ config เราจะไป config ให้สามารถใช้ voice ภายในได้ยังไงนะครับ เราไปที่เมนู configuration ตรงนี้นะครับ เลือกไปที่ voice นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่า voice ของเราเนี่ยใช้เป็น voice H248 หรือ SIP นะครับ มาที่เมนูนี้นะครับ เลือก protocol conversion ก่อนนะครับผม โดย default มันจะเป็น SIP นะครับ แต่ถ้าเราใช้ H248 เราเลือก H248 ได้นะครับผม ถ้า default เราเป็น SIP เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ กลับไปที่ voice basic นะครับ outbound proxy นะครับผม address นะครับผม ใส่โดเมนที่เรามีนะครับ เลือก signaling port media port เลือก region ของเรานะครับผม Signaling กับ Media เนี่ยฮะถ้าเรา config WAN ไว้แล้วนะครับ มันจะเลือกได้อัตโนมัติก็คือ WAN ไอ้ voice ของเรานะครับ voice ที่เป็น ATA 9ของเราที่เราสร้างเอาไว้นะครับ protocol route ไอ้ protocol route mode เป็น voice เนี่ยเราจะเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ มันจะ fix ให้เราเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ตรงนี้นี่คือตัว basic voice นะครับ เรา apply ไปก่อนหนึ่งครั้ง โอเคนะครับ เราได้ Basic Voice เรียบร้อยแล้วครับ Basic Profile Parameter SIP นะครับ เพื่อคุยกับ Soft Switch นะครับ ตัวต่อมานะครับ เรามา create Basic User Parameter กันนะครับ Basic User Parameter ก็คือตัว เบอร์โทรศัพท์ที่จะขึ้นไป register กับ Soft Switch นะครับ เริ่มต้นนะครับ เราเลือก interface ที่ 1 นะครับผม เลือก enable user นะครับ ใส่ URI ถ้าเรามีนะครับ ใส่ register name นะครับ ส่วนใหญ่เราจะใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ associate port เลือกพอร์ตปลายทางที่เราจะผูกด้วยนะครับ เป็นพอร์ตที่ 1 หรือพอร์ตที่ 2 ดีนะครับ Default เป็น 1 ก่อนละกันนะครับผม Authent username นะครับ Authent password เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือ config เบอร์แรก กด apply 1 ครั้ง โอเคนะครับ ทีนี้เราจะใช้เบอร์ที่ 2 เราจะทำงานบนเบอร์ที่ 2 นะครับ ถ้าเรามี 2 เบอร์นะ เรากดเบอร์ที่ 2 เข้าไปนะครับผม เริ่มต้น enable user นะครับ URI ถ้าเรามีก็ใส่เข้าไปเช่นเดียวกันนะครับ register name เบอร์โทรศัพท์ authentication name นะครับ เป็นเบอร์โทรศัพท์เหมือนเดิมนะครับ password ก็คือใส่ password ที่เรามี กด apply นะครับ แค่นี้เราก็ได้โทรศัพท์ 2 เบอร์เรียบร้อยนะครับผม ทีนี้อยากรู้ว่าโทรศัพท์ใช้งานได้ไม่ได้นะครับ เรามาที่ตัวเมนู information ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วไปที่ voice นะครับผม เราก็จะเห็นเบอร์โทรศัพท์ 2 เบอร์ของเราตรงนี้ นะครับขึ้นมานะครับผม เบอร์ที่ 1 นะครับ รายละเอียดเบอร์ตรงนี้นะครับ รายละเอียด URI รายละเอียดเบอร์นะครับผม port associate ก็คือพอร์ตที่ 1 กับพอร์ตที่ 2 ที่เรา cross ไปนะครับ status registering อยู่นะครับผม เพราะว่ายังใช้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้มันยังติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้นะครับ call status คือ status ในการยกหู วางหูอยู่ ยกหูอยู่ หรือว่ามีสายเข้า มี ringing นะครับ ตรงนี้จะโชว์นะครับ error register นะครับ register error นะครับ ตรงนี้ถ้ามา register ไม่ได้ มันก็จะบอกว่าเหตุผลในการ register ไม่ได้ ไม่ผ่านเพราะอะไรนะครับ อันนี้คือมันบอกว่า WAN ไม่รับ IP address เห็นไหมฮะ แล้วก็จะมี error code นะครับ ถ้าสมมุติว่ามันไม่มี detail มันจะบอก error code เรามา แล้วก็เอาไปเช็คได้ว่า error code อะไรนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ เพราะว่าผม config เอาไว้ local เฉยๆนะครับ ไม่มีการเชื่อมต่อเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับเมนูต่างๆของอุปกรณ์นะครับ ของอุปกรณ์ ONT Huawei HG8240T5 นะครับ เป็น Basic Config นะครับ แล้วก็การเช็ค status ต่างๆนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับผม ถ้ามีข้อสงสัยสอบถามอะไรก็ทิ้งข้อความไว้ด้านล่างนี้นะครับผม สำหรับวันนี้คลิปนี้ขอบคุณมากทุกคนที่เสียสละในการติดตามครับ สวัสดีครับ